โอ้ดูมดส้มเป็นเส้นเป็นสายเจ้าดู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  ดูดู กำลังนี่เจ้า ช่วยกันสร้างรังเลยเจ้า นี่ดูดูดูทุกคนดูเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นกันก็เจ้าดูดู อันนี้กำลังจะเริ่มสร้างรังใหม่เจ้า ดู นั่น กำลังต่อแข้งต่อขากันเจ้า กำลังช่วยกันสร้างรังอู้ทำแบบนี้เองเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นู่น กำลังแปลง นี่นี่มาพ่อกำลังแปลงนี่เนี่ยพอนก็ มันกำลังต่อกำลังดึงใบมาต่อกันเนี่ย น่ะ น่ะเป็นเส้นนี่ก็กำลังเป็นเส้นเป็นสายด้วย เนาะ นั่น นี่ กำลังช่วยกันแปลง ดึงใบมาหอพอตำบลท่านไปแอะ
ให้เราให้เราจงเออจงอ่ะ เนี่ย
เนี่ยไปแอดูอ่ะ
เออ
มันต่อกันนี่เนี่ยมาพอมาพอตอนนี้กันมาพอห้องนี่กัน มาพอห้องนี่อ่ะเนี่ยเป็นตั้งสองสามเส้น
เตียห้องสังเกตเนาะ
กำลังเคยหันเนี่ย อืมนี่ นี่ พลังหมดพลังหมด นุ่น กำลังต่อกันเป็นเส้นเป็นสาย ดึงใบไม้มาใส่กันเจ้า ดึงใบไม้มาใส่กันดู เริ่มใบเริ่มห่อแล้วเจ้า เริ่มห่อเป็นปุ่มแล้วนุ่น พัฒนาการ รังมดแดง นี่เจ้าหางมดแดงหางมดส้มเนาะกำลังช่วยกันแปลง แปลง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  มาแอบดูอีกแล้วจ้า นี่จ้า เห็นไหม เห็นไหม เริ่มเปลี่ยนสี อันนี้จากกลางวันมาดู อันนี้ตอนนี้ตอนเย็นแล้วเจ้า นุ่น หอมันละเจ้า หอมันละ หอเป็น นู่นทำเป็นรังแล้วค่ะ นะคะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูอีกที นี่มีใย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขากำลังถักใย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขากำลังทักใยเจ้า นี่นี่นี่ปากันทักใยอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูตอนเช้าอีกทีนะคะว่า ว่าถึงไหนแล้ว เขาสร้างบ้านเสร็จหรือยังนะคะ นี่ค่ะ ดูเลย กลางคืนก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ขอโทษโปรดอภัยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกช็อตหนึ่งนะคะ นี่เจ้า อัปเดตรังมด รังมดล่าสุดผ่านไปสี่วัน เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเจ้า นี่ ดู นี่เจ้า นี่คือ ตีรังมดที่สร้างวันนั่นเจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะเจ้า สามัคคีคือพลังเนาะ ขนาดมดตัวเล็กๆก็ยังสร้างรังสร้างบ้านได้ใหญ่โตขนาดนี้เลยเจ้า สวัสดีเจ้า